อัปเดตล่าสุดนะครับผมเปิดจอง iPad Gen แปด แล้วก็ Apple Watch Series หก รวมไปถึง Apple Watch se ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเปิดจองยังไง เปิดจองที่ไหนและราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังครับ หลังจากที่ตี๋ ice ทำการพูดถึง Banana อีกทีนะครับว่ามีการเปิดจอง iPad Gen แปด ได้เรียบร้อยแล้วบนหน้าเว็บไซต์นะครับพอพูดจบปุ๊บนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับบนเว็บไซต์นะครับหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทำให้นะครับผมวันนี้ล่าสุดตี๋โอต้องไปสำรวจตลาดเองเลยนะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับมีข้อมูลใหม่มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับสรุปข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก่อนที่ไปฟังกันนะครับตี๋โอมีคำถามนิดนึงนะครับว่า iPad Gen แปด นะครับ Apple Watch Series หก แล้วก็ Apple Watch se เนี่ยสามตัวนี้เล็งตัวไหนไว้อยู่นะครับผมคอมเมนต์เล่าตี๋โอฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตแบบนี้แล้วก็มาฟังสรุปข้อมูลแบบนี้จากตี๋โอบ่อยๆนะครับผมถ้าพร้อมแล้วป่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับล่าสุดวันนี้นะครับตี๋โอเข้าไปในห้างแล้วก็รวดเข้าไปถามเลยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะครับผมซึ่งเจ้าหน้าที่ในในที่นี้นะครับคือเจ้าหน้าที่ของ Studio เซเว่นนะครับผมรวมไปถึงนะฮะ Banana ไอ ที ด้วยนะครับผมเขาแจ้งว่านะครับตัวของ iPad Gen แปด เนี่ยตอนนี้นะครับสามารถเดินเข้าไปในร้านเข้าไปจองลงชื่อจองไว้ได้แล้วนะครับโดยที่เราสามารถเสียเงินนะครับผม หนึ่งพัน บาทเพื่อจองไว้นะครับตรงนี้เนี่ย iPad Gen แปด ก็สามารถจองได้แล้วนะครับผมรวมไปถึง Apple Watch Series หก นะครับผมและก็ Apple Watch se นะครับก็สามารถจองได้แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อทำการจองนะครับและก็จริงๆแอบดูตัวเลขแล้วนะครับว่าทั้งประเทศเนี่ยเข้ามากี่เครื่องนะครับผมตรงนี้เนี่ยมีอยู่ไม่เยอะนะครับผมใครที่อยากได้ใครที่ต้องการรีบใช้ทั้ง iPad ทั้ง Apple Watch เนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปจองนะครับผมโดยที่การจอง หนึ่งพัน บาทเนี่ยทางทีมงานนะครับผมได้แจ้งมาว่าถ้าเราจองแล้วเนี่ยของนะครับน่าจะเข้านะครับในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนะครับผมโดยประมาณอาจจะช้ากว่านั้นบ้างเล็กน้อยหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นบ้างเล็กน้อยก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ว่า process มันเป็นยังไงตรงนี้ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับราคาของ iPad นะครับผมซึ่ง มีอยู่สามสีนะครับผม iPad Gen แปด ราคา สามสิบสอง กิกนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับจ่ายค่าจองอยู่แค่ พัน บาทเนาะส่วนคนที่รอ Wi-Fi Cellular อันนี้ต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าการที่มันมี cellular อาจจะต้องไปขออนุมัติจากกสทช.อีกจะใช้ระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์บางทีเดือนหนึ่งเลยนะครับผมก็อาจจะนานหน่อยไปดูที่ Apple Watch กันบ้างนะครับซีรีส์หกก็สามารถจองได้แล้วโดยที่นะครับผมราคาของ Apple Watch ที่สามารถจองได้นะครับจะเป็นตัวเรือนอลูมิเนียมเท่านั้นนะครับผมโดยที่สามารถจองได้แล้วที่ซีรีส์หกเนี่ยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนหน้าปัดแบบขนาดใหญ่ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะสามารถจองได้เฉพาะรุ่นที่เป็น จี พี เอส อย่างเดียว เพราะฉะนั้นรุ่นที่จะเข้ามาก่อนก็คือ จี พี เอส เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใส่ eSIM แล้วก็รับโทรศัพท์รับสายอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ใครที่รอตรงนั้นก็ต้องรอไปอีกหน่อยนะครับ Apple Watch se ก็เหมือนกันนะครับผมรุ่นที่มีนะครับก็จะมีแต่รุ่น จี พี เอส นะครับ โดยที่ราคาของ Apple Watch se นะครับผมสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็หน้าปัดแบบ สี่สิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อย บาทนะครับ ต่างกัน หนึ่งพัน บาท ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งจ่าย หนึ่งพัน ก็สามารถจองได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปทุกสีมีหมดนะครับผม Apple Watch Series หกนี่ก็มีทั้งสีน้ำเงิน มีทั้งสีแดงนะครับ จองได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากได้เครื่องเร็วๆเนี่ย อยากได้เครื่องก่อนก็ฝากไปจองนิดนึง เพราะว่าเครื่องเท่าที่ดูจำนวนแล้วเขาเอาตัวเลขทั้งประเทศมาให้ดูมีจำนวนไม่เยอะมากนะครับ ใครที่สนใจหรือมีเพื่อนที่สนใจก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของสเปคส่วนใหญ่เนี่ยมีอัปเดตมาให้แล้ว แต่ว่า Apple Watch เนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งว่ามันมีข้อดียังไงบ้างนะ เอส หก เนี่ยหรือว่า เอส อี เนี่ยมันจะแตกต่างกับ เอส หก ยังไง เดี๋ยว ตี๋โอทำคลิปมาให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่ดูคลิปจนถึงวันนี้เลยอย่าลืม Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับรวมไปถึงมีช่องทางอื่นๆฝากไปตามด้วยทั้ง Twitter นะครับผมทั้งทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับมีเทคนิคดีๆอะไรมากมายเยอะแยะมากมายรอเพื่อนๆอยู่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ